ปัญหากรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีอาการร้อนรุมๆอยู่ข้างใน แต่เวลาวัดไข้แล้วเนี่ยไข้ไม่ขึ้น ซึ่งหลายคนจะบอกว่าก็ไม่ได้จุกแน่นหน้าอก ไม่ได้มีอาการท้องอืด แต่มีอาการร้อนแบบเนี้ยมันเป็นอาการนำ เมื่อตับร้อน ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายค่ะ เขาก็จะกระจายความร้อนออกไป ทั่วตัว ปอดม้ามหัวใจไต โดนความร้อนรังสีความร้อนรังสีอำมหิตเนี่ยค่ะ ตลอดเลย มันกลายเป็นว่าข้างในเนี่ย มีกำเดา กำเดาคือเปลวของความร้อนเนี่ยค่ะ กระจายตัวลอยขึ้นตลอด เราจะร้อนหน้าอกไปหมดเลย ร้อนทั่วไปหมดเลย บางคนบอกว่าทะลุไปข้างหลังเลย ความร้อนแบบนี้ค่ะ มันคือกำเดา เป็นความร้อนจากพิษร้อนลอยตัวขึ้นมันลอยตัวมาที่ปาก เราก็จะมีอาการเจ็บคอ แสบร้อนคอ ปากเป็นแผล ในบางคนหูอื้ออึง แล้วก็หูดับก็ได้ ที่ตาค่ะ ตาก็จะแดงพร่ามัวมีขี้ตา แล้วก็ถ้าเลยขึ้นมาที่ศีรษะนี่ค่ะ ตอนนี้คือมีอาการมึนงง วิงเวียน แล้วมีอาการที่เรียกกันว่าโครงเครง เครงเหมือนเดิน เหมือนพื้นไม่เท่ากัน เอียงซ้ายที เอียงขวาที มันทำให้มีโอกาสที่จะล้มได้ วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดคือใช้ยาหอมค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะคุยก็คือ ยาหอมมันจะมีรสสุขุม สุขุม สุขุม หรือสุขุมร้อน หรือสุขุมเย็น สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลมกองละเอียดที่ตีขึ้นเบื้องบนแบบนี้ มีอาการโครงเคงวิงเวียน มีอาการร้อนวูบวาบอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คือกินยาหอมค่ะ เป็นยาหอมรสสุขุม ไม่ร้อนเกินไป เพราะถ้าร้อนมากเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มปิตตะข้างใน มันก็ยิ่งร้อนระอุกันใหญ่เลย เลือกใช้ให้ถูกต้อง นอกจากยาหอมแล้ว สิ่งที่เราจะต้องดูแลในช่วงที่มีอาการร้อนวูบวาบแบบนี้จากอาการอักเสบภายในนะคะ เราก็คือลดการอักเสบภายในด้วยร่วมด้วย ในขณะเดียวกันอาหารที่กิน ก็เลือกกินพืชผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น เหมือนไชเท้าที่ได้พูดไปในคลิปที่ผ่านๆมา น้ำต้มไชเท้าได้เลย ต้มจืดไชเท้าได้เลย ในขณะเดียวกันก็เป็นน้ำใบเตย น้ำใบบัวบก น้ำจับเลี้ยง น้ำหล่อฮังก้วย น้ำเก๊กฮวย น้ำย่านาง อย่างนี้เป็นต้น คือใช้ดื่ม ประจำวันนะคะได้เลย เพื่อที่จะเป็นการลดความร้อนในกาย แต่ถ้าพืชผัก ที่เราทานตรงนี้ มันไม่สามารถที่จะแก้ได้เนื่องจากประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันเป็นแบบชนิดอ่อนๆ และมีปริมาณของสารสำคัญของยาเนี่ยไม่มากเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นยาที่เป็นยาตำรับที่เราเรียกกันว่าประสาทจันแดง มีสรรพคุณในการที่จะไปลดความร้อนในเลือดได้เป็นอย่างดี การย่อยอาหารค่ะ ถ้าเผื่อว่ามันมีปัญหาติดขัดในเรื่องของของเสียอยู่ข้างใน หรือย่อยได้ไม่ดีมันก็มีของเสียตกค้างเยอะ ซึ่งมันจะไปเพิ่มปัญหาให้กับระบบขับถ่ายด้วย ดังนั้นถ้าคุณมีอาการแบบนี้มีอาการกรดไหลย้อนแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะแก้ด้วยการกินยาบำรุงธาตุบำรุงธาตุเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย3สูตรนะคะ เวลานี้ก็คือยาบำรุงธาตุอบเชย อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนระบบย่อยไม่ดี มีอาการไอร่วมด้วยสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนแล้วไอนะคะ ก็คือไอระเหยของน้ำย่อยมันตีขึ้นมา แล้วก็ออกมาที่คอ บางคนก็คือน้ำย่อยเนี่ยค่ะ กัดฟันจนกระทั่งโคนฟันเนี่ยมันสึกแล้วก็ฟันหลุด เขาห้ามนอนราบนะคะ เพราะว่ามันทำให้น้ำย่อยมาเอ่อล้นอยู่ที่ปากทำให้ปากเป็นแผลทำให้มันมากัดฟันฟันล่อยฟันหลุดไปหมด นอกจากยาธาตุอบเชยแล้วนะคะ มันก็จะมียาบำรุงธาตุขิง อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหามีลมข้างใน แล้วลมไม่เคลื่อนกรดไหลย้อน แล้วมีแผลในกระเพาะอาหารด้วย เราก็จะแนะนำให้เป็นยาบำรุงธาตุฝาง เพราะฝางเขาจะทำหน้าที่ในการไปจัดการกับแผลในกระเพาะอาหาร รักษาแผลในกระเพาะอาหารด้วยบำรุงเลี้ยงน้ำเหลือง แก้ปัญหาน้ำเหลืองเสียด้วย ซึ่งอันนี้คือใช้ได้ดีกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะมันจะมี2แบบ1คือแบบร้อนและ2คือแบบเย็น ถ้าแบบร้อนเนี่ยก็คือลมข้างในจะโครกคราก ในท้องจะมีอาการโครกครากจะรู้ได้เลยว่าลมมันวิ่งตลอดเวลา หลายคนค่ะ ก็สอบถามกันมาว่า กินผงกล้วยดิบแล้วท้องมันอืด ถ้าลมนิ่ง แล้วระบบขับถ่ายมีปัญหาอยู่ คือผงกล้วยดิบเนี่ยมีฤทธิ์ฝาดสมาน จะทำให้ระบบขับถ่ายยิ่งไม่ดี จะทำให้ท้องอืดจุกแน่นได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากจะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยให้คำแนะนำเรื่องของการกินการใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าดิฉันเซตเวลาไว้ให้ 15 นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้าย และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกค่ะ อย่าลืมกดถูกใจติดตามแล้วก็รีโพสต์ไว้นะคะ แล้วเราจะได้มาพบกันค่ะ